ทำอะไรกัน
คือตำรวจเขาเรียกจะดูบัตรอะค่ะ แม่ก็เลยให้หนูกับน้องเอาบัตรไปให้ ถ้าเขาไม่เรียกคือไม่ออกไปแน่นอน
ไม่ก่อนหน้าที่ตำรวจจะเรียกเนี่ย เราไปทำอะไร
อ๋อ ไปขายของอะ
ไปขาย
พี่สาวกับน้องชายคนสุดท้องไปขายของ
ไปขายที่ไหน
ไปขายที่ตลาดยิ่งเจริญนะคะ
ยิ่งเจริญ ขายอะไรครับ
ไข่ไก่ทอดค่ะ
ผมตั้งข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่นะ
ไม่ดูครับ ผมดูตรงไหนอ่ะ
ไปดูหมิ่นเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่นะด่าตำรวจ
ไม่ผมพูด
ไม่ได้ด่าซะหน่อย
เอาไป ไม่ได้ด่าไปว่าไปตำรวจได้ยินทั้งฝูงเนี่ย
ผมพูดทาน
เอาไปเอาขึ้นไป ขึ้นไป ไปขึ้นไปเรียบร้อยไป ส่วนนี้พายปรับ
บอกว่ามีการถ่ายคลิปวิดีโอไว้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องถ่ายทุกครั้งเลยไหม
ใช่ ไม่จำเป็นนะคะ แต่ครั้งนี้คือให้บัตรเขาดูแล้วก็ยืนยันด้วยว่าเป็นพี่น้องกันแต่เขาไม่ยอมปล่อยตัว
ก็เลยยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปเพื่อที่จะเก็บบันทึกข้อมูลเอาไว้
นะ
ไม่เกิน100-200หรอกแบบขี่ก็แค่300
กี่ร้อยก็แล้วแต่นะไม่ได้เกี่ยวกันเมื่อเป็นความผิด
แต่พี่รู้ว่าทำมาหากินรู้ว่าพี่ต้องทำให้เสียเวลาเนี่ย
มันไม่ได้เกี่ยวกับทำมาหากินเนาะ
มันเกี่ยวพี่ใช้อะไรคิดครับ
ไม่ได้เกี่ยว เอาไปปรับโรงพัก เราด้วยไปไม่สวมหมวกเอาแบบขี่มาดูสิ มีไหม
ก็รีบมาพี่เขา
มีไหม
อันนี้ด่านอะไรครับด่านอะไร
ตรวจสอบทั่วไปนี่แหละไป
เกี่ยวเปล่า ไหน
เอาไป
ไปตั้งด่านนะพี่เขาปรับความมั่นคงใหม่นะ
เอาไป เอาไปเอาไปเอาพาตัวโรงพักไปปรับไปน้องไป
อย่าแตะผมอย่าแตะผมครับ
อาจจะไปไหม
ไปเอาไปดิปล่อยดิ
อาจจะไปไหมเอาไป
ปล่อยก่อนดิ
เอาบัตรมาหน่อยค่ะ
พูดกันดีๆก็ได้ค่ะ
เอาไปโรงพักไป
หลังจากนี้เราจะเรียกร้องอะไรยังไงบ้างไหม
คืออันนี้ต้องอยู่ที่พ่อแม่ว่าจะเอายังไงต่อ
เราอยากจะดำเนินการถึงขั้นไหนบ้าง
ให้ถึงขั้นสุดอะค่ะ
ตัวนี้ก็คือของเรานี่คือจะดำเนินการเจ้าหน้าที่ในข้อหาอะไรบ้างที่เราจะแจ้งกล่าว
ข้อหาทำร้ายร่างกาย เยาวชนนะคะ น้องอายุยังไม่ถึง18หมอแล้วว่าตีน้องหนูอะ
ไป
ไม่
พนักงานสอบสวน เขาพิมพ์หนังสืออยู่เขากำลังพิมพ์หนังสือ
เดี๋ยวเจ้าตัวรู้ดีครับ
มานั่งนี่ มานั่งนี่ มานั่งนี่
บอกด้วยว่าทำไรยังไงเนี่ย
มานั่งนี่เลย
เป็นไงอ่ะตีลูกอ่ะ
เอามานั่งนี่
ลูกอายุ15 16กว่าแม่ยังไม่ได้ตีเลย
มานี่เลยมานั่งนี่เลย
ทำไมอ่ะ
ตอนที่เขาตรวจเนี่ยคุณไม่มีให้ผมแสดงให้ผมดูนะผมไม่ปราบ
อันนี้มีกฎหมายจับด้วยเหรอ
มีครับถ้าไม่มีผมจับไม่ได้หรอกครับนะไป
แล้วดูไปตั้งด่านไม่มีนะ
ต้องไป ไม่มีก็อีกเรื่องหนึ่งนั้นคุณไปแจ้งเอาว่า
มัน ไม่เกี่ยวจริงๆคุณต้องมีครับ
คุณไปแจ้งเอาว่าตำรวจเขามีเบียร์ไปตั้งด่านคุณไม่แจ้งเขาไป เร็ว
ไปตั้งด่านก็ไม่มีชื่อพวกคุณก็ไม่มี
ไม่มีก็คุณก็ไปแจ้งเขาไปผมให้คุณไปแจ้งเขาไง
ขัดคำสั่งผบ. ตร.หรือเปล่า
ไม่เกี่ยวไปคุณไปแจ้งเขาว่าตำรวจไม่มีไปตั้งด่าน
พี่จบตำรวจมาหรือเปล่าเนี่ย
ไปน้องไปปราบไปถ้าตำรวจทำไม่ถูกต้องเราไปฟ้องเขาไป ไปเลยจะไปไหม
ไปไหน
ไปโรงพักไป
ก็ไปดิ
กับตำรวจไป
ไป
ตำรวจสอนไป
เอาผมมีรถ
ไปตำรวจสอนไป
หมายกันแจ้ง
เอาใส่กุญแจมือใส่กุญแจมือ ใส่กุญแจมือไป ลงไป ใส่กุญแจมือ ไปตั้งข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่นะ เอาไปดูหมิ่นเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่นะด่าตำรวจ